ครับผม มื้อนี้กำลังสิไปหาหน่อไล่อีกแล้วครับผม เบิ่งแน่บัด พุ่น จักคนพี่น้องเอ้ย พุ่น รถหมอลำบอยเต็มลึบชึบเลยครับผม พุ่น มีไผแน่นี่ สิไปไส สิไปไส โอ้ มื้อนี้ไปจักคนมื้อนี้ มาโตแต่ว่าสิไปหาหน่อไล่ โอ้โต ผู้เดียวได้สามเสียม เสียมนี่เมียเอาเสียมนี่เห็นปะ
เฮ้ย ก็สองมือมันมีอยู่แล้ว
สองมือ โต นี่ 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 คือเพิ่นเนี่ย เบิ่งนี่ คือเพิ่นเนี่ย นี่ นี่ เรารักประเทศไทยเห็นบ่เนี่ย นะวะ นี่ยังสีแม่ ยังสีได้แม่ โอ้ย ปาด เนี่ย เจ้ ไปให้โชคหมาน โชคหมาน พี่น้องมาฮอดแล้วครับผม ฮอดป่าหน่อไล่แล้วครับผม ทีมงานเดิม ทีมงานเก่าเฮานี่แหละครับผม พุ่น เพิ่มเติมเนี่ย แต่ว่ามีหมอลำบอยมานำมื้อนี่ พุ่น หมอลำบอยกับทีมงานเต็มรถมากอยกัน มื้อนี้เฮามาสองคันรถ เฮาสิได้หลายได้น้อยส่ำใด ไปเบิ่งกันเลยครับผม สิได้ส่ำใดนี่ หมอลำบอย
ได้ลงไป
เจ๊ <laughs> โอ้ มาแล้ว เอ้า ฟ้อน ฟ้อน เอ้า เจ้า พี่น้องเอ้ย เขาสิเข้าป่าแล้ว มีเสียงเพลงเสียงแคน อ้าว สิเข้า เพิ่มเข้าป่า มีเสียงพิณเสียงแคน พี่น้องเอ้ย เพิ่น เพิ่น โอ้ย เอา หมอลำบอยฟ้อนมันเจ้า เออ หมอลำบอยเอาแล้ว หมอลำบอยมาไหนวะ เพิ่น โอ้ เพิ่น เออ เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เก็บหน่อไล่ มีเสียงพิณเสียงแคน มันกะบ่ม่วน โอ้ มันกะม่วน มันกะบ่เมื่อย พี่น้องเอ้ย เพิ่น เพิ่น ผู้ฟ้อนกะฟ้อนนะเว้ย ผู้เข้าป่าหน่อไล่กะเข้าป่าหน่อไล่ เพิ่น สาวเกียนกะไปแล้ว เข้าป่าหน่อไล่ไปแล้วครับผม เพิ่น อ้าว เข้าป่าหน่อไล่ ฟังเสียงพิณเสียงแคนไปนำกะสิบ่หลงทางเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยพี่น้อง หน่อไล่ นี่ มางามๆ เดี๋ยวมาอีก เดี๋ยว เอาแล้ว หมอลำบอยร้องเพลงแล้วครับผม ผู้ใดมาหาหน่อไล่มื้อนี้ได้ยินเสียงแคนเสียงพิณหมอลำบอยได้ครับผม นี่ หน่อหนึ่ง โอ้ สากหลากอยู่นี่ ไปพี่น้อง เข้ากันครับผม พี่ งามๆ พี่ พี่น้อง พี่ นี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่ง พี่หน่อหนึ่ง ข้างใน หน่อหนึ่ง นี่ นี่ เอาดูหน่อนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวมันนั่น ลงเล็กบ่ได้ เอาส่ำนี้ก็เอาละ
ปาดโธ่ เฮียงกันอยู่สองหน่อเลยติบ่าว โอ้ เฮียงกันอยู่สองหน่อเลยวะ มันสิงามคักแท้บัด โอ้ กอเดียวได้พอแกงแล้วตัวนี้บ่าว ที่เห็นบ่ดันคือมืดแท้บ่าว คือบังแท้
วางเบิ่ง
โอ้ เบิ่งแน่กอหน่อไลพี่น้องเอ้ย กอหน่อไลใหญ่เนาะ
เบิ่งบ่าวขุดเลย
เบิ่งบ่าวขุดโลด
เห็น
เห็นแต่หม่องขุดพุ้นเนาะบ่าว เบิ่งแน่บ่าว นั่งตะหมอบตอบขาขุดออกคักเด้พี่น้อง โอ้ เสียงหักออกเลยติบ่าว มาเอาหน่อนี่บ่าว เอาหน่อนี่ โอ้ มันงามแท้กอหน่อไม้กอนี่ นี่แหละเขาเอิ้นหน่อไม้อันนางดินบ่าว
เห็นบ่
ขาวจุ้ยเว้ยขนาดเขาเอิ้นหน่อไม้นางดิน หน่อไล หน่อไล บ่แม่นหน่อไม้พี่น้อง ได้ไปบ่าวเดี๋ยวนี้ โอ้ย เจ้าอย่าไปเอาเหง้ามัน เอาแต่หน่อมันบ่าว
ขุดเอาไปปลูกนี่
ถือว่าเอาไปปลูก โอ้ย นั่นเรียบร้อย โอ้ แต่จักอันนี้ก้อนนี่
สาม
ปาด สี่ โอ้ สี่ ได้สี่พุ้นติ
นี่เด้
โอ้ ก้อนนี่คือหมานแต่เจ้าบ่าว